บนโซเชียลแชร์ 3 วิธีดับไฟเมื่อเกิดไฟไหม้แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ได้แก่ใช้น้ำฉีดดับ ใช้ถังดับเพลิง และใช้โฟมดับไฟ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์เรามาคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับผู้อำนวยการฝ่ายทดสอบและวิศวกรรมสถาบันยานยนต์ที่เขาแชร์วิธีดับไฟไหม้แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเรื่องนี้จริงไหมครับ
จริงบางส่วนเพราะว่าสามารถที่จะใช้ผงเคมีหรือว่าโฟมได้ชั่วคราว จริงๆก็คือต้องใช้น้ำเท่านั้นในการดับเพลิงครับ
สาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าผู้เชี่ยวชาญอธิบายไว้ดังนี้
หลักๆ เกิดจากปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า thermal runaway เป็นปรากฏการณ์ภายในที่เกิดจากตัวเซลล์ของแบตเตอรี่เนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงเกิน หรือว่าเกิดการเสียหายในระดับเซลล์ มีความร้อนสูง แล้วก็แผ่กระจายความร้อนออกมานะครับ โดยปัจจัยภายนอกก็มาจากอุบัติเหตุ หรือว่าการชาร์จ ระบบการทำงานของแบตเตอรี่ผิดพลาด หรือแม้กระทั่ง defect จากการผลิตของตัวเซลล์เอง อีกปัจจัยหนึ่งก็การใช้งานอุณหภูมิของเซลล์ที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยอุณหภูมิที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ตามระบบที่ถูกออกแบบมา
วิธีดับไฟแบตรถไฟฟ้าข้อแรกเขาบอกว่าให้ใช้น้ำฉีดเพื่อดับไฟจริงไหมครับ
จริงครับ แต่ว่าจะต้องใช้น้ำปริมาณมากถึงจะสามารถป้องกันความร้อนจากตัวแบตเตอรี่ได้
เขาบอกว่าต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้จนกว่าไฟจะดับไปเองทำไมล่ะครับ
เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นระบบปิดทำให้ยากต่อการเข้าไปฉีดตรงจุดที่เกิดอุณหภูมิสูง จึงต้องใช้เวลานานฉีดตรงจุดเพื่อลดอุณหภูมิของแบตเตอรี่ เพื่อไม่ให้เกิดความร้อนไปสัมผัสกับชิ้นส่วนอื่นที่อยู่ข้างเคียง แล้วมันจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ต่อเนื่องขึ้นมาครับ
วิธีที่ 2 เขาบอกว่าใช้ผงเคมีหรือถังดับเพลิงดับไฟที่ไหม้แบตรถไฟฟ้าใช้ได้ไหมครับ
อันนี้ทำได้แค่ควบคุมความร้อน หรือว่าเป็นการดับได้ชั่วคราว จริงๆแล้วแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยสามารถที่จะจุดติดไฟขึ้นมาอีกได้ ถ้าเราดับได้ด้วยวิธีใช้ผงเคมีจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำฉีดควบคุมความร้อน จนกระทั่งแบตเตอรี่เนี่ยเผาผลาญตัวเองจนไม่มีพลังงานเหลือให้เกิดการลุกไหม้แล้วนะครับ การใช้ถังดับเพลิงเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงให้เรามั่นใจได้อย่าง 100% ครับ
แต่ถ้าเป็นไฟไหม้ส่วนอื่นที่ไม่ใช่แบตเตอรี่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าสามารถใช้ถังดับเพลิงชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดับได้ วิธีที่ 3 เขาบอกว่าใช้โฟมดับไฟที่ลุกไหม้แบตรถไฟฟ้าใช้ได้ไหมครับ
โดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นการลดปฏิกิริยาตัวเปลวเพลิงที่จะทำกับออกซิเจน เพื่อที่จะควบคุมไม่ให้ไฟเนี่ยไปติดกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาแล้วก็ใช้ตัวโฟมเนี่ยอาจจะเป็นตัวนำร่องไปก่อน แล้วจากนั้นก็ต้องตามด้วยน้ำเพื่อควบคุมได้อย่าง 100% ครับ
ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าผู้เชี่ยวชาญแนะนำดังนี้
ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะดับเอง เราควรจะคิดถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรก รีบถอยห่างตัวรถ เพราะว่าใน สถานการณ์เราไม่ทราบเลยว่าการลุกลามของแบตเตอรี่เนี่ยภายในเนี่ยเขาเกิดการเสียหายที่เซลล์เดียวหรือหลายเซลล์อาจจะเกิดการระเบิดขึ้นมาได้ ฉะนั้นควรถอยห่างแล้วไม่ควรเข้าไปควบคุมเพลิงด้วยตัวเอง แต่ว่าเราต้องรีบเรียกทางกู้ภัยเข้ามา
แต่ถ้าจำเป็นต้องดับเอง
เราสามารถใช้ถัง CO2 ที่ควบคุมเพลิงที่ไปลุกติดวัสดุที่อยู่ข้างเคียง จากนั้นเนี่ยคิดว่ามีปริมาณไม่มาก เราก็สามารถที่จะใช้น้ำตามได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระวังเรื่องของระยะห่าง เพราะว่าสิ่งที่เกิดการเผาไหม้เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของควันที่ประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็พวกสารที่เป็นกรดอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจที่เกิดจากตัวอิเล็กโทรไลต์ที่แตกออกมาครับ
ที่สำคัญควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยโดยเร็วที่สุด และอยู่ให้ห่างจากตัวรถ รวมทั้งไม่ควรกลับเข้าไปในรถ เพราะไฟที่ไหม้แบตเตอรี่นั้นอาจจะปะทุได้อีก รวมทั้งกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ
ประการแรกคือให้เปิดประตูแล้วก็ลดกระจกเท่าที่ทำได้ในตอนนั้น เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร รีบออกจากตัวรถ แล้วก็หยุดถอยห่างให้เร็วที่สุดครับ
ดังนั้นสรุปแล้ววิธีดับไฟไหม้แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
แชร์ได้ครับ แต่ควรจะมีคำอธิบายเพิ่มเติม ตรงที่ว่าผงเคมีสามารถดับได้ แต่อย่าวางใจ 100% สิ่งที่ดับได้ในปัจจุบันก็คือน้ำ โดยการที่เราต้องฉีดน้ำไว้ตลอดเวลาเพื่อลดอุณหภูมิ แล้วก็ทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยหมดปฏิกิริยาเคมีภายในตัวเขาก่อนครับ
เลือกใช้สิ่งที่เหมาะสมกับสถานการณ์เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี และถูกต้องตามมานะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้ จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ก่อนแชร์ สืบหาต้นตอ วิเคราะห์ที่มา ตรวจสอบเนื้อหา Fact Checker กับนักสืบสายชัวโคโลจีนะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม